อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกท่านนะครับ
ระหว่างรอพี่เอ๋วเราก็มาดูต่อครับผม
เอาอีกแล้วครับ จมอีกแล้วครับ
น้องนุ่นเหนื่อยเพราะอะไร เพราะโดนแกล้งเหรอ
มาแล้ว มาแล้ว
น้องนุ่นเหนื่อยเพราะโดนพี่เอ๋วแกล้ง
ลากอีกแล้วครับพี่น้อง จะไปไหมงานนี้ จมอีกแล้ว อัดทรายมาเต็มกล่องเลย
น้ำซิ่งค่ะทุกคน อุ้ย น้องมิ่งมาด้วยอะค่ะทุกวันนี้ เอ้ย วันนี้ อุ๊ย ขอดูนั่น อ้าว แซม
เอ๊ะ อะไร
ทำไมน้องมิ่งผมสั้นเนี่ย
ไอ้นุ่น เอ้ย ซุ่มสูนี่ ฝนตกเหรอ ไหนร่มให้นนท์กางร่มไปสิ อะไร เป็นไรอีก เอา เอาอีกแล้ว โอ้ โอ้ เดิน เอาอีกแล้ว งานเข้าเลย โอ้โห ไม่ได้ครับ จมแล้ว จมล้อหน้าด้วย เออ แรงแท้ ฝนเริ่มมาแล้ว ฝนเริ่มมาแล้วพี่น้อง ไม่ไหวแล้ว ฝนมาแล้ว
พอ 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 เออ ขนาดนั้นแหละ
โอ้ ไม่ไป ไม่ไป พอแล้ว พอแล้ว ต้องดีดช่วยครับ ต้องดีดช่วยด้วย ไม่งั้นไม่ขึ้นหรอก อันนี้จมหนัก จมเกือบทุกคัน ยังไงเนี่ย
ลงน้ำก่อน ลงน้ำก่อน
นี่ครับ ช่างเอี่ยวลั่นทุ่งชับเชิบ ช่างเอี่ยวลั่นทุ่งชับเชิบ
ครับผม ช่างเอี่ยวลั่นทุ่งชับเชิบ
ว่าจะเป็นยังไง โอ้ ช่างเอี่ยวเร่งเครื่องรอแล้ว
เอา <laughs> เอา คนเชียร์ก็พอคนเชียร์ครับ เอา มาแล้ว มาแล้ว ไปเลย เอา เออ ดู เออ เออ แจ๋ว แจ๋ว โอ้ แรงทุกงานครับ นี่ เออ อะไรอีก อะไร เป็นอะไรอีก หึ มันโดนอะไร หึ มันเป็นไร หมดแล้ว เนี่ย เพลง น้องเหลืองมาแล้ว น้องเหลือง อะไรอีก อันนี้เป็นอะไรอีก ฮะ โอ้
ว่าจะไม่ถ่ายแล้ว
อ๋อ นี่เบิร์นยาง <laughs> สุดยอดเลย โอ้
เอาไป เอาไป
ว่าแต่รถติด เอาเบิร์นยาง
ดูเขาเบิร์นยาง
กดตูดเพราะสูบเบียร์
โอ้
ไหน ไหน
นี่ ลองให้ผมวิ่งมาได้ไกลเลยนะ
ไหน ทำใหม่ดิ ทำใหม่ดิ ไอ้เท่ หาดิ เอาใหม่ดิ
โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้
ขอพี่เอว ขออีก พี่เอว ขออีก ขออีก
เออ เบิร์นยางเล่นครับ
เบิร์นยังไงตัวพี่เบิร์นยาง
เขาเหยียบเบรกแล้วเขาไม่เหยียบคันเร่งเหรอ
โอ้ ต้องเอาไปดันกับม้าขาว โอ้ ควันท่วมเลย โอ้ สุดยอดว่ะ โอ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลย ยกนิ้วให้ เอาอีกเปล่า เออ
อีกแล้ว ยังอีก เดี๋ยวไปจบอีก ใครวะ
อะไรไหม้เลย
โอ้ ไปแล้วครับพี่น้อง ดู แปรดจริง
ไปไหนต่อดิ
นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ